ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้ขับรถไปเบอร์ลินนะ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากกันนะจ้า Baby ฮัลโหล
Hello.
ข้างหน้าที่เห็นนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะจ๊ะ แต่วันนี้ครึ้มมาก ไม่น่าจะได้พลังงานเท่าไหร่ ฝนตกทั้งวี่ทั้งวันมา 3-4 วันแล้วจ้า นั่นก็ใช่นะจ๊ะ แผงโซลาร์เซลล์ ที่จะเห็นใหญ่ๆ เยอะๆ ขนาดนี้ส่วนมากก็จะเป็นแบบ อยู่แบบตามพื้นที่ในฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเราขับรถจากทาง ตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นมาทาง ตะวันออกเฉียงเหนือเนาะจากบาวาเรียขึ้นมาจะไป เบอร์ลินเนาะ คือบ้านเราเรียกเบอร์ลิน แต่ที่คนเยอรมันเขาจะเรียกเบอร์ลิน ก็จะมีพวกพลังงาน Wind Energy แถวนี้จะมีเยอะหน่อย แต่บาวาเรียไม่ค่อยมีมาก แต่นี่ก็เป็นยังอยู่ในพื้นที่บาวาเรียนะ ยังไม่ได้ออกจากบาวาเรียแต่ก็จะค่อนไปทางเหนือเหนือแล้วล่ะ นี่ก็จะมีทั้ง คือโซลาร์เซลล์ที่แถวบ้านเราก็มี แต่ว่า Wind Energy เนี่ยจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ทางนี้เขาจะเยอะกว่า น่าจะลมดีกว่านะ จะเห็นว่า น้องๆที่ ไอ Wind Energy ข้างหน้าเรานะเขาหยุดมันไว้ อาจจะพักหรือยังไงไม่รู้อะนะ ดูสภาพแล้วมันไม่หมุนนะจ๊ะ อาจจะเป็นช่วงพักนะ
Also Kelheim, da ist man noch ganz entspannt. Im Moment sieht es so aus, dass heute Abend da die Meldestufe 3 erreicht wird.
ระหว่าง ทางเราก็ฟัง
Morgen Donnerstag kann es auch in Richtung Meldestufe 4 gehen.
วิทยุไปเรื่อยๆ
Da ist
แถวนี้ไม่มีพี่อ้อยพี่ชอตหรือว่า Green Wave อะไรใดๆ เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มนิดนึงนะจ๊ะ จอดอยู่ข้าง Wind Energy พอดีเลย ห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน โอเค ห้องนี้ว่างจ้ะ แขวนกระเป๋าหน่อย มันจะหมุนทำความสะอาดให้เรานะจ๊ะ แล้วเราก็ใช้งานได้ อาหารของเราวันนี้ โอเค
I don't like the garlic, I think.
A little, but not bad. อร่อยอยู่ กุ้งทอด อีกมุมหนึ่ง ค่อยมีแสงหน่อยเนาะ อร่อยมาก น้ำจิ้มค่ะ ตอนนี้กินอิ่มแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วนะ โชเฟอร์ พร้อมแล้ว ขึ้นรถมาแล้ว นี่คืออุปกรณ์จำเป็นของเรา <laughs> ดมมาสุดทาง ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะจ๊ะ อภัยภูเบศร การจราจรเริ่มจะหนาแน่นนะจ๊ะ เหลืออีก 40 กิโลเมตรจะถึงเบอร์ลินแล้วจ้า นี่คือบรรยากาศเวลาฝนตก แล้วก็ขับรถในช่วงฝนตกเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ ดูเหมือนถนนเขานะมันไม่แฉะมากเหมือนบ้านเราเนาะว่าไหม สังเกตดูมันจะมีแต่แบบว่า เป็นไอฟงๆแบบ เป็นไอน้ำอ่ะ